เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Anime Vanguards กันอีกแล้วนั่นเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับเราก็จะมาทำทรงระดับ Vanguard กันนั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็น Noob to Vanguard กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ก็สำหรับตัวของซงจินอูนะครับผมก็ไปทำ Ascension 3 ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตัวก็พร้อมที่จะลงตัวของ dungeon เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับชาฮีอินก็ 3 ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อีกริดก็ EVO เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ว่าตัวละครเราเนี่ยค่อนข้างที่จะพร้อมมากๆ แต่สิ่งที่ยังไม่พร้อมเลยเนี่ยอย่างเดียวครับ มีอยู่อย่างเดียวเลย buff นั่นเองครับ <laughs> คือ buff เนี่ยผมไปสุ่มนอกรอบมาแล้วนะครับ ก็สุ่มไปทั้งหมด 351 reroll นะครับ ไม่ได้อะไรเลยนั่นเองนะ เพราะว่าคือจริงๆเนี่ยผมคิดไว้ว่าตัวของซงจินอูเนี่ยถ้าได้ buff Dead Eye มาเนี่ยผมก็หยุดแล้วนะ ผมก็ไม่สุ่มต่อแล้วนะครับ แต่คือ 351 reroll มันไม่ได้ buff ลุงอะไรเลยอ่ะจะให้ผมทำยังไง <laughs> คือดวงโคตรเกลือ คือผมเกลือมากอ่ะ ดูผมจะให้ดูว่า reroll ผมเนี่ยหมดจริงๆนะครับ ตอนนี้คือเนี่ยเหลืออยู่1อันนะครับ ซึ่ง1อันเนี่ยผมเพิ่งไปฟาร์มมาในไอ้ challenge เมื่อกี้นี่เลยนะครับ ก็ <laughs> เนี่ย โคตรเกลือไม่เป็นไรครับก็เอาไม่เป็นไรก็ถือว่าเราไปทำทรง Vanguard กันสักนิดนึงนะครับ ก็ตอนนี้ reroll ที่ผมสุ่มให้กับตัวของซนจินอูเนี่ยก็ 352 อันแล้วนะครับ ก็จดเอาไว้เลยนะ จดเอาไว้ในคลิปนี้เลยนะครับ เพราะว่าการันตีมันอยู่ที่ 2,500 เนาะก็ แน่นอนแหละ เดี๋ยวมันก็คงถึงแหละสำหรับการันตีนะครับ เพราะว่าถ้ามันไม่ถึงเนี่ยผมก็คงไปสุ่มตัวอื่นแล้ว ถ้าสมมติว่าได้ Dead Eye ก่อนผมก็หยุดแล้วนะครับ ก็มาดูกันว่าเราจะเสียเท่าไหร่นะครับสำหรับ reroll ที่เราเอามาสุ่มซงจินอูนะครับ แต่ตอนนี้นี่ เราเสียเวลาไม่ได้นะครับ เพราะว่าเกมมันก็ใกล้จะอัปเดตแล้ว วันนี้ก็วันที่ 2 เมษายนแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรีบทำตัวของทรง Vanguard กันแล้วนะครับ มา
Okay.
วันนี้เรามาเริ่มทำทรง Vanguard กันเลยนะครับ ก็ตัวละครที่ผมเนี่ยจะเอาไปลงตัวของ dungeon เนี่ยก็จะมีตัวของซงจินอูครับแน่นอนอยู่แล้วเนาะแล้วก็ชาเฮอินครับชาเฮอินก็จะเป็นตัว damage กันมอนนั่นเองนะแล้วก็ตัวตัง2ตัว แล้วก็ตัวของลูซี่1ตัว แล้วก็ตัวของกิลกาเมสนั่นเองนะครับ ก็กิลกาเมสก็เอามาเล่นได้นะครับ แล้วถามว่าเวลาผมลงนะ ถ้าจะลงให้ง่าย ๆเลยลงแบบว่าไม่ต้องกลัวแพ้อะไรขนาดนั้นเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ไปลงกับ คนอื่นนะครับ โดยการที่กดที่ Public Lobby นี่ครับ ก็คือเราสามารถหาห้องเล่นได้เลยนะครับ ก็หาเป็น ไม่มีใครเล่นแล้วอ๋อมีอยู่อ่ะก็กดเข้าไปเล่นได้เลยนะครับก็เดี๋ยวมันก็จะมีเนี่ยมีคนเล่นนู่นนี่นั่นนะครับเราก็รอเล่นตามเขาไปนะแต่ก็ผมแนะนำว่าให้ ตัวละครเราเนี่ยไหวสักนิดนึงนะครับอย่าไปเป็นภาระคนที่เล่นด้วยเลยเนาะอ่ะวันนี้เราจะมาหากุญแจแล้วเราก็จะทำ quest ทำทรง Vanguard กันนั่นเองนะครับ
โอเค
สำหรับวันนี้แล้วโอ้โหนี่มันอะไรกันครับเนี่ย ผมแบบอันนี้คือต้อง restart นะครับเจอ buff แบบนี้ <laughs> ถ้าไม่ restart นี่ผมว่าน่าจะแห้งนะโอ้เนี่ยอย่างเลเวลอย่างเงี้ย ถ้าไม่มี Monarch แล้วมาลงกับเพื่อนเนี่ย ผมพูดตรงๆเลยว่า โอกาสแตกสูงมากครับ เอ้าแล้ว drop เลย อะไรครับเนี่ย ตาเดียวกุญแจ drop เลย oh my god ก็เราออกมา EVO ซงจินอูกันก่อนดีกว่านะครับก็เมื่อกี้นะครับเราก็ลงไปแล้วนะแล้วก็ drop มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตาเดียวเท่านั้นนะสำหรับกุญแจ Red Key นี่นั่นเองนะครับถือว่าไวอยู่นะแต่ที่ไม่ไวเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ quest เนี่ยแหละเพราะว่าแน่นอนครับ quest มันกว่าจะทำครบก็นู่นน่ะนานหน่อยนะครับเพราะว่ามันให้ค่า Ant King เนี่ย50ตัวนั่นเองนะครับสำหรับคลิปแรกอะเนาะมาเรามา
โอเค
EVO ซงจินอูกันสักนิดนึงละกันนะครับเมื่อกี้ลืม EVO มันก่อนที่จะไปเล่นนะแต่ก็เล่นจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับไปเลย เรียบร้อยครับก็ได้ซงจินอู ร่าง EVO เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซงจินอู Monarch นั่นเองนะซึ่ง ผมก็อยากได้นะ Monarch เนี่ยแต่เมื่อไหร่มันจะได้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> เกมนี้มันจะทำให้ รหัสนี้มันจะทำให้ผมมี Monarch ตัวไหนเป็นตัวแรกกันเนาะ <laughs> อ่ะไปก็ใส่ซงจินอูเข้าสล็อตไปเลยนะครับตอนนี้ซงจินอูก็ มี damage ที่เพิ่มขึ้นจากการ EVO เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็ไปลุยกันต่อเลยนะสำหรับตัวของ dungeon นั่นเองนะครับฆ่ามด50ตัวก็ใช้ระยะเวลาพอสมควรแหละเนาะ ไปลุยกันเลยครับเดี๋ยวเราจะตัดมากันตอนที่เราเนี่ยฆ่าบอสครบ50ตัวแล้วนะครับเพราะว่าเวลาลงหรือว่าอะไรเนี่ยผมลงกับPublic Lobby อยู่แล้วนะครับซึ่งมันมีคนลงด้วยอ่ะมันก็ทำให้เราลงง่ายขึ้นนะครับประมาณนั้นเลยเนาะ
Okay.
ไปดูกันตอนที่เราเนี่ยเสร็จแล้วดีกว่านะครับไปกันเลย
2,000 years later.
ก็ตอนนี้นะครับเราก็ลงมดหรือว่าตี Ant King ไปถึง49ตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ quest กุญแจอันแรกนะครับก็บอกตรงๆเลยว่าใช้ระยะเวลานาน มากเลยนะครับใช้ระยะเวลานานตรงที่แบบกว่าจะหาห้องกว่าจะอะไรกว่าจะเจอห้องนะครับประมาณนั้นเลยนะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเล่นเนี่ยคนมันมักจะออกนะครับมักจะไม่ได้ฟาร์มยาวๆกันนั่นเองนะครับก็เลยต้องหาห้องบ่อยหน่อยนะครับส่วนตัวละครที่ผมใช้ก็ใช้ตามเซตนี้เลยนั่นเองนะในการลงหาห้องนู่นนี่นั่นนะครับมาดูกันดีกว่าว่าตาสุดท้ายเนี่ยตัวของชเวจงอินเนี่ยจะออกหรือเปล่านะครับคือผมเล่นมา49ตาเนี่ยไอตัวรับ 1.5 เนี่ยมันยังไม่ออกเลยนะครับสำหรับตัวของชเวจงอินนะครับซึ่งถ้าได้ตัวนี้มาเนี่ยมันจะทำให้เราลงบอสหรือว่า ลง dungeon ในรอบนี้เนี่ยง่ายมากๆนะครับแต่เรายังไม่ได้มันเลยนะครับแต่เราเนี่ยลงไปถึง49ตาแล้วมันทำไมมันยังถึงยังไม่ได้ก็ไม่รู้นะครับก็มาดูกันดีกว่าว่าตานี้เราจะได้หรือเปล่านะครับสำหรับตัวของชเวจงอินนะครับก็หาห้องกันต่อครับตอนนี้ โอเคเจอห้องแล้วก็เข้าไปเลยนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าของห้องเนี่ยหรือว่าหัวหน้าห้องเนี่ยเขาจะออกหรือเปล่านะครับ เฮ้ยห้องนี้มี conquest ด้วยว่ะเมื่อกี้ <laughs> มาโอ้โดนเตะทั้งที่เข้าก่อนใครก็อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับไม่ได้โดนแบนหรือว่าอะไรนะครับคือห้องมันเต็มแล้วมันเลือกที่จะคัดสรรเราออกนั่นเองนะครับประมาณนั้นนะ แม่เข้าไปใหม่ครับตอนนี้เราก็เจออีกหนึ่งห้องนะครับก็ไม่รู้ว่าห้องนี้จะเป็นงานกันหรือเปล่านะเพราะว่าจริงๆเนี่ยเราตัดสินคนที่การแต่งตัวไม่ได้นะครับเราต้องดูในเกมนะว่า เขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับตัวละคร อะไรครับพี่คือโดนเตะ2ครั้งแล้วครับแบบนี้อย่างที่เห็นเลยนะครับเห็นไหมว่าไอเรื่องการหาห้องเนี่ยมันใช้ระยะเวลาพอสมควรนะเพราะว่านั่นแหละคือมันโดนเตะนะครับคือระบบมันเนี่ยไม่รู้ว่าจะเตะคนที่เข้าก่อนทำไมนะครับอ่ะ มาดูกันที่ห้องที่3นะครับมาดูว่าห้องนี้เราจะเล่นได้หรือเปล่าหรือว่าจะโดนเตะอีกนะครับก็ขอให้เล่นได้อย่างปลอดภัยโอเครอบนี้ยังไงโดนเตะไหม โดนไหม เอ้ยถ้าหมุนอย่างนี้ไม่โดนเตะแล้วครับแน่นอนครับว่าได้เล่นแน่นอนครับสำหรับรอบนี้ มาดูกันว่าตัวลับ 1.5 จะออกหรือเปล่านะครับเอ้ย ลุยกันเลยครับ ผมว่าคนในทีมน่าจะเป็นงานกันอยู่นะครับเพราะว่า ไม่น่าจะมีใครที่แบบว่า ปิงขนาดนั้นนะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบางคนเนี่ยที่เข้ามาทั้งที่เลเวลน้อยจนเกินไปเนี่ยมันก็มักจะแบบว่าตัวละครเขามันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือมันยังปลดช่องไม่เยอะแล้วมันไม่มีตัวละครสาย damage ที่เอามาลงช่วยนะบางทีแบบ ไปเจอแบบอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวนะครับไปเจอแบบพวกแบบ wave พอถึงช่วง wave แบบประมาณ 20-30 แล้วถ้าเลือกการ์ดไม่ดีนี่ไม่ไหวนะครับแต่ก็ส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่มักจะเลือกแบบ play safe ก็จะเลือกการ์ดที่แบบ buff ตัวเองซะส่วนใหญ่มักจะไม่เอาแบบ พวก curse พวกอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับ debuff นะครับ ก็แน่นอนครับอันนี้ก็น่าจะไหวนะก็ลงอีกแค่ตาเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับการตี Ant King นะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ภารกิจ ถัดไปเนี่ยเราจะสามารถทำเสร็จได้เลยหรือเปล่าหรือว่าเราจะต้องไปฟาร์มกันต่อนะครับก็มารอดูกันว่าต้องฟาร์มต่อหรือเปล่านะครับ
โอเค
ช่วงนี้ก็ฟาร์มตังเสร็จก็นี่ครับเตรียมตัวลงเลยครับก็ลงชาฮีอินกันบ้านให้เพื่อนสักนิดนึงนะครับ wave 3เนี่ยควรลงนะครับ wave 3นี่ควรลงตัวละครได้แล้วนะอย่าปล่อยให้เพื่อนอย่าปล่อยให้เพื่อนๆเขาแบบว่าลงตัวละครกันอย่างเดียวนะครับ wave 3นะครับถ้าเกิดว่าเล่นเป็นทีมหรือว่าเล่นตามห้องทั่วไปอย่างเงี้ย wave 3ลงตัวละครด้วยนะครับบางคนเนี่ยเอาแต่จะฟาร์มตังอย่างเดียวเลยพอฟาร์มตังอย่างเดียวเป็นไงมดเดินเข้าบ้านครับมดเดินชนบ้านแตกสาแหลกขาดหมดนะคือผมเจอมาเยอะนะ <laughs> คือลงมาทั้งหมด50ตาเนี่ยคือเจอมาเยอะมากนะครับสำหรับพวกที่แบบว่าเขามักจะไม่ค่อยแบบ ลงตัวกันบ้านตอน wave ที่3นะครับซึ่งอย่างที่บอกไปคือ wave ที่3เนี่ยมันควรลงตัวละครมาช่วยกันกันบ้านนั่นเองนะครับแล้วก็หลังจาก wave ที่3เนี่ยจะฟาร์มตังหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยก็ฟาร์มไปก่อนครับดูท่าทีไปก่อนว่าไหวหรือเปล่าซึ่งถ้าไหวเนี่ยก็ฟาร์มตังไปเรื่อยๆก่อนเลยนั่นเองครับแต่ถ้าเกิดไม่ไหวเนี่ยก็ต้องลงตัวละครช่วยกันแล้วแล้วก็อัปเกรดตัวละครช่วยกันนะครับ อ่ะ ก็อย่างที่เห็นนะครับผมว่ารอบนี้ผมว่าน่าจะไหวนะเพราะว่าตัวละครของแต่ละคนนี่ไม่ธรรมดานะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เอามาเล่นได้ทุกคนเลยนะครับอ่ะ ตอนนี้ก็ผ่านเข้าไปสู่ wave ที่5กันแล้วนะครับก็ตอนนี้ wave 30เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวตัวของแอนคิงหรือว่าเบลูเนี่ยก็จะออกมาแล้วนะแล้วก็มันจะทำให้พวก ลูกกระจอกทั้งหลายเนี่ยหายไปชั่วขณะหนึ่งนะครับแล้วมันก็จะเดินกลับมาใหม่นะ โอเค ก็ขายไปเลยตัวตังเพราะว่าเราจะเอามาอัพชาไฮอินนั่นเอง ก็เรียบร้อยครับ นี่ผมให้ลูกพี่แบกเลยนะลูกพี่หัวหน้าห้องคืออันนี้ลงลูซี่เพื่อที่จะแบบว่าให้แกแบกคนเดียวเลย <laughs> เพราะว่า ตัวตรงนี้เนี่ยถ้าไม่ได้โกโจเนี่ยช่วยตัดแผงหน้าไว้เนี่ยผมก็มองว่าอาจจะไม่ไหวนะครับแต่ก็ มันก็ไม่ได้ถึงขั้นไม่ไหวขนาดนั้นอ่ะก็ นั่นแหละ ตัว mythic ผมถึง30ตัวหรือเปล่าวะตอนเนี้ยคือประเด็นเลยอะแต่ที่แน่ๆผมว่ายังไงก็ไม่ถึงซึ่งไม่ถึงเนี่ยแล้วเพชรผมมันมีอยู่แค่ 25,000 มันจะพอไหมถามว่าพอไหมไม่พอแน่ๆ <laughs> ผมแบ่ง part ดีกว่าอย่างเงี้ยผมว่าผมควรแบ่ง part ดีกว่านะครับไม่งั้นนี่แย่แน่ ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าถ้าสมมติว่า ผม ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผม มีตัว mythic ไม่ถึง30ตัวเนี่ยผมก็คงจะต้องตัด part นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมคงต้องไปฟาร์มหาเพชรกันก่อนนะถ้าไม่ฟาร์มหาเพชรเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเนี่ยทำทรง ระดับ vanguard ไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวขอแบบว่าตัด part นะถ้าสมมติว่ามันไม่ถึงจริงๆอะนะครับ ก็บอกไว้ก่อนนะตรงนี้เลยแล้วกันนะ
Okay.
อ่ะมาก็บอสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งอย่างที่บอกไปคือไอตัวบอสเนี่ย Ant King เนี่ยไม่ได้เก่งนะครับมันง่ายนะครับง่ายมาก สบาย เคลียร์บอสแล้วบอสเดินช่องไหนวะอ๋อเดินช่องซ้ายนะนึกว่าเดินช่องตรงกลางซึ่งถ้าเดินช่องตรงกลางนี่จะดีมากเพราะว่าคือบอสมันจะได้ถึงตรงนี้ไวๆมันจะได้โดน burst ตายไวๆนะครับแล้วก็พวกลูกกระจอกทั้งหลายมันจะเดินมาไม่ถึงตรงกลางนะครับแต่อันนี้ก็ต้องเสียวๆนิดนึงนะ บอสเหลือเลือดแค่15ล้านเท่านั้นนะครับ ซึ่งโล่เหลืองมันก็แตกไปเพราะว่าตัวของโกโจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผมรู้สึกว่าโหมด dungeon เนี่ย MVP ไม่มีผลต่อการ drop ของนะครับเพราะฉะนั้นนี่ไม่จำเป็นอย่างที่ผมบอกไปอ่ะไอไปตั้งวางข้างหน้าแล้วเอา damage เยอะๆมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับ ผมก็เลยแบบเวลาผมเล่นอ่ะผมมักจะยืนอยู่ตรงนี้แหละไม่ไปตั้งข้างหน้าหรอกก็คือถ้าใครจะไปตั้งข้างหน้าหา damage หรือว่าจะไปตั้งข้างหน้าเพื่อที่จะเคลียร์มอนให้เนี่ยมันก็ไม่เป็นไรเราก็กันหลังให้โอเค <laughs> ถือว่าโอเคนะถือว่ารู้เรื่อง เลือดบอสเหลือ10ล้านครับ โอ้ยเมื่อไหร่บอสจะเดินถึงก็ไม่รู้เดินยังนานอ่ะ9ล้าน ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว เรากำลังจะจบ Ant King 50ตัวแล้วเรากำลังจะไปเจอฝันร้ายใหม่กัน
Huh?
ไปยัดไปเลย เลือด6ล้าน ตายหรือเปล่า ไม่ตายหรอกมันอยู่ไกลเหลือเกิน <laughs> อ่ะไปครับโกโจตัวนี้น่าจะตีตายนะครับเพราะว่าโกโจมันตี700,000เลยนะครับตีเยอะมากนะ 3 ล้าน 4 ล้าน เอาหน่อย แล้วมาหน่อยเหอะ drop สักทีตัวรับ 1.5% น่ะ คือโอกาสออก 1.5% เนี่ย มันเยอะกว่า 0.75 มากๆ แล้วยังไง เกม bug ครับอันนี้ คือทุกๆคนครับ ถ้าเกมมัน bug แบบเนี้ย ผมแนะนำว่าให้ออกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมี quest summon เงาเนี่ย ไม่ต้องออก แล้วก็ปล่อย summon มันอยู่อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามัน bug อย่างนี้เนี่ย กดออกได้เลยนะครับ เพราะว่ามันถือว่าเราเนี่ยผ่าน dungeon นี้ไปแล้วนั่นเองนะครับ มันมักจะ bug เวลาแบบว่าเพื่อนร่วมทีมออกไป1คนนะครับ มันมักจะเป็นอย่างนี้เสมอนะปะก็ออกไปเลย ไม่ต้องไปสนใจนะครับ อันนี้ก็น่าจะไม่ drop อยู่แล้วนะสำหรับตัวของชเวจงอินนะครับ เพราะว่าคือมันเหมือนว่าด่านมันไม่ผ่านนะครับ แต่เราสามารถฆ่า Ant King ได้นั่นเองนะเมื่อกี้นี้ โอเค ก็ถือว่าน่าจะจบแล้วนะสำหรับ Ant King 50 ตัว มันไม่นับให้ผม แล้วผมต้องไปเล่นใหม่ งั้นเดี๋ยวเราตัดมาตอนที่ผมเล่นครบเลยแล้วกันนะครับ เมื่อกี้มันบั๊กเกม หมา อ่ะตอนนี้เราก็ไปเล่นมาจนครบ 50 กันแล้วนะครับบอกเลยว่าอุปสรรคในการเล่นเยอะมากๆนะไม่ว่าจะเป็นบั๊กของห้อง ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นออกบ้าง ไม่ว่าจะแบบว่าป้อมตรงป้อมแตกกันบ้างนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือแค่เพียง 30 mythic นะครับ ก็คือเอากุญแจเนี่ยไอ้กุญแจเนี่ยมันขอกินตัว mythic เรา 30 ตัวนั่นแหละซึ่งเรามีพอหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็มาลองดูกันดีกว่าว่าเราเนี่ยจะใส่ได้ทั้งหมดกี่ตัวนะครับ น่าจะไม่ถึง ผมดูจากสายตาแล้ว <laughs> สายตาเนี่ยจากที่ผมมองดูด้วยตาเปล่าเนี่ยน่าจะไม่ถึง 30 ตัวนะครับ ก็มากินกันเลยครับอ่ะ1ตัว2ตัว 3 เดี๋ยว 3 ตัวแล้วนะ 3 ตัว <laughs> เพิ่งจะ 3 ตัว 4 ตัว 5 ตัว 6 ตัว 7 ตัว 8 ตัว 9 ตัว 10 ตัว 11 ตัว โอ้โห เพิ่งจะ 11 ตัวเองอ่ะ โอ้โห ยากจัดตอนนี้อ่ะ 12 13 14 โอ้โหไม่พออ่ะมันขาดอีกเยอะเลยอ่ะมันขาดอีก15ตัวครับ15อ่ะ โอ้ยขาดเยอะไปพี่15ตัว เดี๋ยวผมขอลองไปสุ่มตู้สักนิดนึงนะครับเผื่อมันจะช่วยให้เราได้ตัวละครมาเพิ่มนะครับแต่แน่นอนครับมันไม่ถึง15ตัวอยู่แล้วนะอ่ะหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพชรในตอนนี้ได้มาทั้งหมดกี่ตัววะ มาดูกันครับ โอ้โหได้เพิ่มมาแค่2ตัวได้ไอเซนมาเพิ่ม1ตัวแล้วก็ชาเฮอินอีก1ตัวนะครับซึ่งแน่นอนอยู่แล้วครับมันไม่พออยู่แล้วอะนะ
No.
โอ้ได้ชายนี่มามั่งไหมเนี่ย <laughs> ไม่ได้ชายนี่เลยสักตัวโอ้ย อ่ะเดี๋ยวทำการกินเพิ่มไปนะครับเราจะได้รู้ว่าเราขาดอีกกี่ตัวนะครับคือจริงๆเนี่ยคือต่อให้กินตัวทั้งหมดนี่ผมก็มองว่ามันก็ยังไม่พออยู่ดี <laughs> อ่ะก็ถ้ากินทั้งหมดนะลองนับดูนะลองนับคร่าวๆดูนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ก็ยังไม่พออ่ะ11อ่ะ10 12อ่ะ12อ่ะ12ได้เต็มที่ก็12ตัว มันขาดอีก3ตัวประเด็นคือมันขาดเยอะไปนะครับสำหรับอีก3ตัวเนาะคือ ถ้าเมื่อกี้นี่เราดวงดีๆหน่อยเนี่ยผมก็มองว่ามันก็คงได้ไปแล้วอะ <laughs> โอ้ยอยากเอาจริงๆอยากทำให้จบภายในคลิปเดียวนะครับ มันยังไงก็ขาดอะครับคุณผู้ชม <laughs> มันไม่พอไม่เพียงพอต่อการใช้งานนะครับตอนนี้ก็คือน่าจะไม่มีวิธีแล้วครับผมก็คงต้องไปฟาร์มเพชรมาเพิ่มก่อนนะครับหรือว่าอย่างที่บอกไปว่าผมอาจจะต้องไปฟาร์มกล่องของขวัญมาก่อนนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่เพียงพอจริงๆนะครับก็ขาดตัวอยู่ประมาณ3ตัวนะครับซึ่งถ้าเราจะขาด3ตัวเนี่ยเราต้องสังเวยตัวของเซเบอร์ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งผมมองว่ามันก็ไม่ค่อยจะคุ้มสักเท่าไหร่สำหรับการเอาตัวของเซเบอร์ไปให้กุญแจมันกินนะ แต่ตัวอื่นอ่ะมันยังพอแบบเอาไปได้นะเพราะว่าอย่างตัวนี้ shiny เนี่ยผมมองว่าผมชอบร่างแบบปกติมากกว่านะสำหรับตัวของลูซี่นะครับแล้วก็ไอตัวนี้เหมือนกันครับตัวนี้มัน ผมมองว่าร่างปกติมันโอเคกว่านะก็อย่าง shiny พวกนี้เนี่ยผมอาจจะต้องเอาไปย่อยนะครับแล้วก็อาจจะต้องไปฟาร์มเพชรฟาร์มกล่องของขวัญเนี่ยเพิ่มอีกเพื่อที่จะทำให้ผมเนี่ยสุ่มพวกตัวพวกนี้เนี่ยให้ได้อีกสักประมาณ5ตัวนะครับอย่างน้อยๆ5ตัวเป็นอย่างต่ำนะครับถ้าได้5ตัวแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ย ได้ตัวละครครบ30ตัวนะครับก็มารอดูกันในคลิปหน้าละกันนะครับเพราะว่าคือผมไม่อยากให้คุณผู้ชมรอนานไงประเด็นนะ <laughs> ก็ขอตัดเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับการทำ ทรง Vanguard นะครับโอเค